ความเชื่อ7อย่างห้ามทำตอนกลางคืน ความเชื่อถือเป็นวัฒนธรรมมนุษย์อย่างหนึ่งของการดำรงชีวิต ในสมัยโบราณนั้น ตอนเด็กๆ หลายคนคงเคยถูกปู่ย่าตายาย ห้ามทำนู่น ห้ามทำนี่ ด้วยเหตุผลที่ชวนให้พิศวงกัน และเหมือนมันไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลย ที่สำคัญไปกว่านั้น มันเป็นเหตุผลที่น่ากลัว ซึ่งมันมักจะหนีไม่พ้นภูตผีปีศาจ เรื่องวิญญาณและความตายมาเกี่ยวข้อง เมื่อฟังดูแล้ว ไม่ค่อยจะเป็นเหตุเป็นผลกันสักเท่าไหร่นัก แต่หากพิจารณาแล้ว ต้องยอมรับว่า ถ้าปู่ย่าตายาย ไม่ใช้กลยุทธ์แบบนี้แล้ว วันนั้นเราอาจจะได้รับอันตรายจากสิ่งต่างๆ หรืออะไรที่ไม่เหมาะสมไปก็ได้ จนทำให้ชีวิตลำบากหรือเดือดร้อน กุศโลบายต่างๆ ที่คนผู้เฒ่าผู้แก่ตั้งไว้นั้น เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็ยังคงเชื่อ และไม่กล้าที่จะฝ่าฝืนข้อห้ามกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ วันนี้ทางช่องพุทธปัญญา ขอนำเสนอ 7 ความเชื่อของคนไทยสมัยก่อน ที่เล่าต่อกันมาว่า ห้ามทำสิ่งเหล่านี้ในเวลากลางคืน ไม่อย่างนั้นจะเจอดี 1. ห้ามส่องกระจกตอนกลางคืน คือการส่องกระจกในเวลากลางคืน คนโบราณเชื่อว่า การส่องกระจกในเวลากลางคืน จะทำให้เจอสิ่งที่ไม่คาดคิด หรือเจอผีนั่นเอง ไม่รู้ว่าความเชื่อนี้มีที่มาที่ไปจากแหล่งไหน แต่เท่าที่หาข้อมูลมาได้ ก็มีแค่ว่า เพราะคนไทยสมัยก่อนนั้น ทุกบ้านจะมีโต๊ะเครื่องแป้ง ที่มีกระจกเงา เอามาวางไว้ปลายเตียง แล้วทำให้นอนไม่หลับ ฝันร้าย และนอนหลับไม่สนิท 2. ห้ามเคาะจานข้าว คือการเคาะจานข้าว ความเชื่อนี้ คนไทยเชื่อกันว่า เวลากินข้าวห้ามเคาะจานข้าวเด็ดขาด เพราะจะเป็นการเชิญวิญญาณพเนจรมากินข้าวด้วยนั่นเอง นึกถึงตอนเวลาวันโกน ที่เราจะต้องเอาข้าวปลาอาหารไปวางที่ทางสามแพร่ง แล้วก็เคาะจานเรียกให้สัมภเวสีมากิน นี่ก็เป็นความเชื่อที่คนโบราณพูดถึงกันนั่นเอง 3. ห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน คือการตัดเล็บในเวลากลางคืนนั้น เป็นความเชื่อไทยโบราณ ที่ว่าห้ามตัดเล็บตอนกลางคืน เพราะวิญญาณบรรพบุรุษจะอยู่ไม่เป็นสุข เนื่องจากสมัยนั้น การตัดเล็บจะใช้มีดเจียนหมาก มีดเล็กๆตัดในเวลากลางคืน ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ เพราะแสงสว่างไม่มากพอเหมือนตอนกลางวัน และนี่คือที่มาของความเชื่อโบราณนี้ค่ะ 4. ห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน คือการกวาดบ้านตอนกลางคืนนั้น คนโบราณมีความเชื่อว่า การกวาดบ้านตอนกลางคืน เป็นการกวาดเอาทรัพย์สินเงินทองออกจากบ้าน สาเหตุของความเชื่อนี้ คือคนไทยสมัยก่อน บ้านคนไทยส่วนใหญ่ปลูกบ้านยกสูง ทั้งยังปูพื้นด้วยแผ่นไม้ ทำให้เป็นช่องว่างระหว่างรอยต่อ การกวาดบ้านนั้นในเวลากลางคืน ก็อาจจะทำให้เผลอกวาดของชิ้นเล็กๆหล่นได้ และอาจจะหาไม่เจอ 5. ห้ามนอนใต้ขื่อบ้าน คือการนอนใต้ขื่อบ้านนั้น คนโบราณเชื่อกันว่า การนอนใต้ขื่อบ้าน จะทำให้นอนหลับไม่สนิท นอนหลับฝันร้าย นอนกระสับกระส่าย หายใจไม่ออก แต่หลักความจริงนั้น คือบ้านหรือคานบ้าน เป็นสิ่งที่รับน้ำหนักของตัวบ้าน และการนอนใต้คานนั้น จะทำให้ร่างกายอึดอัด เพราะว่าฮวงจุ้ยไม่ดี 6. ห้ามขานรับเวลากลางคืน คือการส่งเสียงโต้ตอบในเวลากลางคืนนั้น คนโบราณเชื่อกันว่า เป็นเสียงของเหล่าวิญญาณ เหล่าสัมภเวสีมาขอส่วนบุญ บางความเชื่อ บอกว่าเป็นเสียงของเจ้ากรรมนายเวรก็มี หากใครขานรับไป จะทำให้เขาตามหาเราเจอ และก็อาจจะเป็นผลเสียกับเรา และนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ 7. ห้ามหันหัวเตียงติดห้องน้ำ คือการตั้งหัวเตียง หรือการตั้งเตียงนอนติดกับผนังห้องน้ำ คนโบราณเชื่อกันว่า จะทำให้โชคลาภหาย และห้ามตั้งหัวเตียงตรงกับประตูห้องนอน เพราะจะทำให้นอนหลับฝันร้ายค่ะ